ปิดฉากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 32 อย่างเป็นทางการ และทีมไทยก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้สมัยที่ 17 เล่นในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โสรยาก็ได้กลับมาเล่นติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง กับฟอร์มการเล่นที่ไม่เหมือนเดิมและสปีดบอลที่โสรยาไม่พอใจผลการเล่นของตัวเองมากนักทำให้เธอถึงกับร่ำไห้ ถึงแม้ว่าจะได้รับ ชัยชนะและได้เป็นแชมป์อีกสมัยก็ตาม โดยเธอให้สัมภาษณ์ว่าการกลับมาครั้งนี้แม้ว่า จะเป็นครั้งแรกในการติดทีมชาติและก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เพราะกำลังใจจากน้องๆเพื่อนร่วมทีมทำให้เธอสามารถกลับมาได้และสามารถทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเซตที่ 3 ซึ่งเป็นเกมที่กดดัน แต่เธอก็สามารถที่จะ เล่นและก็มีน้องๆคอยให้กำลังใจจน ทำให้ทีมไทยสามารถคว้าชัยมาได้ โดยเพียวอัชราภพรได้ให้กำลังใจโสรยาอยู่ข้างๆ
ค่ะเซต3เป็นอะไรที่แบบผ่านมาได้เหมือนแบบเกิดใหม่เลยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับกลับมาทีมชาติครั้งแรกแล้วก็มาเจอเกมแบบนี้ก็รู้สึก ดีใจที่ตัวเองทำได้ค่ะแบบ ดีใจจริงๆแล้วต้องขอบคุณน้องๆที่ทุกคนคอย support คอยช่วยเหลือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ดีมากแต่ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ไม่เคยว่าเราบอกว่าให้เราเล่นได้เลยเล่นได้ไม่เป็นไรพวกหนูจะคอย support ก็ขอบคุณน้องๆที่แบบว่าทำให้พี่ comeback กลับมาแล้วพี่แบบ พี่ทำได้ ท้อ
อยากบอกอะไรถึงแฟนๆบ้าง